สวัสดีครับ พบกับ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ คือการกลับมาของการบินไทยหรือ THAI นะครับ จากที่เคยเกือบจะล้มละลายเข้าแผนฟื้นฟู แต่วันนี้เหมือนจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย เรามีบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกเรื่องนี้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะรอยกันว่าเขาทำได้ยังไง แล้วอนาคตจะเป็นแบบไหนต่อ คือมันก็น่าสงสัยนะครับจากบริษัทที่แบบขาดทุนเยอะมาก ต้องเข้าแผนฟื้นฟู แล้วทำไมวันนี้ถึงกลับมาได้ เหมือนพลิกเลยนะครับ จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันคือตรงไหนครับเนี่ย
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าก่อนโควิดเนี่ยการบินไทยก็มีปัญหาขาดทุนสะสมมาเรื่อยๆ อยู่แล้ว พอมาเจอโควิดการบินหยุดทั่วโลกปี 2020 อันนั้นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยไหมครับที่ทำให้ต้องเข้าแผนฟื้นฟู ใช่ค่ะ จริง ๆ วิกฤตโควิดนี่เป็นตัวเร่งเลย แต่ปัญหาเดิมก็มีอยู่แล้ว พอเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ยเขาก็เหมือนต้องเรียกว่าผ่าตัดใหญ่เลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ มันมี 2 เรื่องใหญ่ ๆ ที่สำคัญมากเลย 1 คือการลดต้นทุน อันนี้ทำจริงจังมากค่ะ ทั้งลดฝูงบิน เอาเครื่องเก่าๆ ที่แบบกินน้ำมันเยอะๆ ออกไป
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ลดขนาดองค์กรด้วยค่ะ ลดพนักงานไปเกือบครึ่งเลยนะคะ
โหเกือบครึ่ง
ค่ะ ผ่านโครงการที่เรียกว่าร่วมใจจากก็คือให้สมัครใจลาออกเป็นหลักทำให้องค์กรมันแบบลีนขึ้นเยอะ กระชับขึ้น และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการเจรจาหนี้ค่ะ ปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือค่อนข้างดีนะคะทำให้ภาระการเงินเบาลงไปเยอะเลย
อืม ครับ
ส่วนแกนที่ 2 ที่ถือว่าเปลี่ยนเกมมากๆเลยนะคะ คือการพ้นจากสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจ ตอนที่กระทรวงการคลังเขาลดสัดส่วนหุ้นลงมาต่ำกว่า 50%
อ๋อ จุดนี้เอง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดปลดล็อกสำคัญเลยทำให้การบริหารจัดการต่างๆ เนี่ยมันคล่องตัวขึ้นเยอะ การตัดสินใจก็เร็วขึ้น ไม่ต้องติดขัดเรื่องระเบียบเหมือนตอนเป็นรัฐวิสาหกิจเต็มตัว
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการลดสถานะตรงนี้ช่วยได้มากเรื่องความคล่องตัว แล้วตอนนี้โครงสร้างผู้ถือหุ้นหลักๆ เป็นยังไงครับ คลังยังถือเยอะสุดไหมครับ
ใช่ค่ะ กระทรวงการคลังก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งนะคะ ถืออยู่ประมาณ 40%กว่า
อ๋อ แต่ไม่ถึงครึ่งแล้ว
ๆค่ะ ไม่ถึง 50%ก็เลยไม่ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายแล้วค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการสร้างรายได้ล่ะครับ ตอนนี้การบินไทยพึ่งพาอะไรเป็นหลักในโครงสร้างธุรกิจใหม่นี้
รายได้หลักๆ เลยนะคะ ก็ยังมาจากค่าโดยสารหรือ passenger อันนี้ชัดเจนมาก ประมาณ 75-80%ของรายได้ทั้งหมดเลย
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้ประโยชน์เต็มๆเลยจากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวกลับมาแรงมาก รองลงมาก็คือการขนส่งสินค้าหรือคาร์โก้ก็ประมาณ 15-20%ส่วนนี้ค่อยเป็นพระเอกเลยนะ ช่วงโควิดที่คนเดินทางไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าสำคัญอยู่ค่ะ แล้วก็มีส่วนเล็กๆ อีกประมาณ 5%จากธุรกิจอื่นๆ พวกครัวการบินบริการภาคพื้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ เลย คือการเติบโตของรายได้ค่าโดยสารนี่แหละค่ะ มันพุ่งขึ้นมาแบบชัดเจนจริง ๆ เป็นสัญญาณเลยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาแล้ว ซึ่งเป็นหัวใจของการฟื้นตัวรอบนี้เลยค่ะ
ครับ พอรายได้เริ่มกลับมาแข็งแรงแบบนี้ ผลประกอบการทางการเงินมันสะท้อนภาพออกมายังไงบ้างครับ ดีขึ้นตามไปด้วยไหม
โอ้โห เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เริ่มกลับมามีกำไรต่อเนื่องแล้ว ตัว EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษี ค่าเสื่อมพวกนี้ก็เป็นบวกแข็งแกร่ง
อือหือ
แต่จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ operating cash flow เนี่ย กลับมาเป็นบวกแล้ว
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันหมายความว่าธุรกิจหลักของเขาเนี่ยสามารถสร้างเงินสดมาหล่อเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องแบบพึ่งพาการกู้หรือเพิ่มทุนตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้สถานะเงินสดในมือก็ถือว่าเพียงพอค่ะ
แสดงว่าสุขภาพทางการเงินเริ่มกลับมาแข็งแรงจริง
ใช่ค่ะ แล้วด้วยผลงานที่ดีแบบนี้ค่ะ มันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะ ที่การบินไทยอ่ะอาจจะออกจากแผนฟื้นฟูได้เร็วกว่ากำหนดเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ มีลุ้นเลย
ค่ะ ซึ่งถ้าทำได้จริงเนี่ย ก็จะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดได้มากขึ้นไปอีก
ฟังดูมีแต่ข่าวดีนะครับ แต่แน่นอนว่าเส้นทางข้างหน้าก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีความท้าทายหรือปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับอนาคตของการบินไทย
แน่นอนค่ะ ปัจจัยบวกที่ชัดเจนที่สุดก็คือการท่องเที่ยว อันนี้เป็นหัวใจเลย ตราบใดที่การท่องเที่ยวไทยยังเติบโต การบินไทยก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ
ครับ
แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเราก็ต้องจับตาแบบไม่กระพริบเลยก็คือต้นทุนน้ำมัน
อ่า อันนี้เรื่องใหญ่ของสายการบินเลย
ใช่ค่ะ มันผันผวนมาก แล้วก็เป็นต้นทุนก้อนใหญ่ที่สุดจริง ๆ การบริหารความเสี่ยงเรื่องนี้กับการนำเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ ที่ประหยัดน้ำมันมาใช้เลยสำคัญมาก อีกเรื่องก็คือการแข่งขันค่ะ ตลาดยังแข่งกันดุเดือดมาก โดยเฉพาะกับพวกสายการบินต้นทุนต่ำหรือ low cost
การบินไทยจะสู้ยังไงครับตรงนี้
ก็คงต้องสร้างความแตกต่างค่ะ รักษาจุดยืนในตลาดพรีเมียม ใช้เรื่องบริการเรื่องแบรนด์เข้ามาสู้ คือถ้ามองในมุมการลงทุนนะคะ THAI ก็ถือเป็นเคสหุ้น Turnaround ที่แบบชัดเจนมาก ๆ ตัวหนึ่งเลย ราคาหุ้นตอนนี้ก็สะท้อนความสำเร็จความคาดหวังไปพอสมควรแล้ว แต่เราก็ต้องไม่ลืมดูปัจจัยพื้นฐานกับความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วย จุดแข็งของเขาก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ ทั้งเรื่องแบรนด์ที่คนยังรู้สึกผูกพัน ทำเลที่ตั้งของสุวรรณภูมิที่เป็นฮับ แล้วก็โครงสร้างองค์กรที่ตอนนี้มันลีนขึ้น คล่องตัวขึ้น
ครับ
แต่ความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมัน อัตราแลกเปลี่ยน สภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน หรือการแข่งขันสูงๆเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาและบริหารจัดการกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
สรุปได้ว่าการกลับมาของการบินไทยครั้งนี้ มาจากการผ่าตัดใหญ่จริง ๆ ทั้งลดต้นทุน ปรับโครงสร้างหนี้ แล้วก็การปลดล็อกตัวเองจากการเป็นรัฐวิสาหกิจ ช่วยเพิ่มความคล่องตัว บวกกับจังหวะดีที่การท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวพอดี เลยทำให้พลิกกลับมามีกำไร สร้างเงินสดได้ เป็นเรื่องราวการฟื้นตัวที่น่าสนใจมากๆ แต่ก็มีเรื่องท้าทายรออยู่